ปริญ ปริญ TV
สวัสดีค่ะ วันนี้ปินปินอยู่ที่หน้าร้านขายส่งที่บ้านโป่งนะคะ ใกล้จะปิดเทอมแล้วใช่ไหมวันนี้ก็เลยมาช้อปปิ้งวันช่วงปิดเทอมปินปินจะทำมาค้าขายนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้จะเริ่มขายวันแรกค่ะ
โอเค ได้เลย จะได้มีตังค์ใช้ใช่ไหมจะได้
วันนี้เป็นปิดเทอม2 วัน
อ่ะฮะ นี่คือเอาแค่กระปุกหนูมาลงทุนซื้อของใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ 1,000 บาท
โอเค แล้วก็ไป ขายได้เท่าไหร่ก็เป็นกำไรของหนูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคไปพาไปดู
จะซื้อของมาแจกเพื่อนด้วย
อ๋อมีแจกในนั้นหนึ่งในนั้นมีแจกเพื่อนด้วยนะ นี่ก็คือของที่หนูไปช้อปปิ้งมาบ้างแล้วไปเดี๋ยวเข้าไปดูในร้านดิ
อันนี้คือสติกเกอร์ Care Bear
ไปดูในร้านนี้ว่าของเยอะแค่ไหน
เออ ไปเดินดูในร้านดิของเยอะแค่ไหน นี่ร้านขายส่งพี่เขานะคะ
ตรงนี้มีซูชิแอบด้วย
โอ้โห เต็มเลยอะของอะ อันนี้
มีขนมมาการองอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะจะเป็นเยลล
ไหนมีมากระลองด้วยเหรอโอ้โห
ี่ คือเยลลี่
เออ ของมีให้เลือกเพียบเลยนะไปพาเดินดูในร้านหน่อยดิ
พามาดูสติกเกอร์ Care Bear
มีสติกเกอร์ด้วยนะ
สติกเกอร์ Care Bear น่ารักไหมคะ
นี่ยาวไปจนถึงหลังร้านเลยนะมีของให้เลือกสรรว่าจะเลือกอะไรไปขายบ้างนะ
จริงๆอันนี้เป็นมีสติกเกอร์แต่เป็นนางเงือกยาวกว่าอีก
อ๋อนี่เป็นสติกเกอร์ใช่ไหมคะอ่ะเดินเข้าไปเลย มีทั้งขนมมีทั้งของเล่น อยู่ที่ว่าใครจะมาเลือกอะไรไปขายเลยนะ
อันนี้กล่องสุ่ม
กล่องสุ่มโอเค นี่ขนมเยอะแยะเลยอ่ะ
มีขนมตก
เหมือนเป็นร้านขายส่งเลยนะเนี่ย
มีเลด้วย
โอเคค่ะ นี่ โอ้โห ฟูมากเลยอ่ะ แล้วนี่ช่วงปิดเทอมนี้หนูจะช่วยคุณแม่ขายของใช่ไหมคะ หนูจะเปิดร้านขายของหนูเองใช่ไหมคะ ทั้งขนมและของเล่นเนาะ โอเค ได้มาเอง เก็บตังค์เองทอนตังค์เองเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคที่โรงเรียนสอน
ที่โรงเรียน
บวก เลขลบเลขแล้วใช่ไหมคะ
50 บวก 50 บวก 6 ได้ 16 ค่ะ
โอเคฮะ <laughs> ทอนตังค์ถูกนะ นี่ของเยอะแยะเลย นี่ก็คือของที่ปินปินซื้อมาโอ้โห3ถุงใหญ่4ถุงใหญ่เลยนะเนี่ย
ป้าคิดว่าเท่าไหร่
ไม่รู้
ไม่ผิด
ของเล่นอยู่
มีของเล่นแขวนอยู่ข้างบนให้เลือกด้วยใช่ไหม โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ
ที่ประทัด
มีของเยอะเลยนะคะ นี่มีของแบบขนมมี อะไรนะมะม่วงดองโอ้โห
อันนี้ กระเทียมค่ะ
มีกระเทียมด้วยนะ
กระเทียมป่า
โอเค
ไว้เล่น
ตอนนี้ก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ไปจัดเลี้ยงที่ร้านนะโอเคไหม โอเคค่ะ สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านแล้วนะคะ <laughs> นี่ของที่ปินปินไปซื้อมาโอ้โหเต็มที่นอนเลยอ่ะ เดี๋ยวกำลังจัดอยู่นะคะ
ให้ป้าวางไว้
อ๋อ แล้วของที่หนูซื้อมาเนี่ยหนูจะกินเองหรือว่าเล่นเองไหม
เอาไปค่ะ
เอาไปขายอย่างเดียวเลยนะถ้าเล่นเองก็ต้องจ่ายตังค์เองเนาะเพราะเราลงทุนซื้อมาเนาะโอเค
มันอยู่
โอเค ขายให้ได้เยอะๆนะคะ โอเคปินปินขายได้แล้วนะคะชิ้นแรกนี่เครื่องยิง กระสุนนะคะอันนี้จริงๆขาย ไม่เป็นไรแต่ป๊าให้ขวัญถุงไป100เลยโอเคนี่ป๊าเป็นลูกค้าคนแรกเลยใช่ไหม โอเคค่ะ ขายดีๆนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ ทำอะไรคะเนี่ยปินปิน อ๋อเลื่อนชั้นวางของมาวางของใช่ไหมคะโอ้โหโอเคมาดันออกมาค่อยๆดันออกมาเลย
นะดันเบาๆลูก
โอ้โหจัดเรียงร้านเองเลยนะเนี่ย
มาแม่ช่วยนะ
โอเคเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยแหม
เพราะเดี๋ยวมันจะมีล็อกนี่ ใส่รองเท้ามายัง
ใช่แล้ว
เราจะวางตรงนี้ค่ะ
โอเคเยี่ยมเลยอ่ะ
ถอยก่อนแม่เดี๋ยวแม่จะดันไว้
จะจัดเรียงไว้แถวนี้ใช่ไหมคะ โอ้เนี่ย โอเคเยี่ยมเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นชั้นแขวนของใช่ไหมคะ โอเค ไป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  โอเคเยี่ยมเลย
ยกด้วยยก
นี่กำลังเอาขนมไปเรียงจัดเรียงหน้าร้านนะคะ ที่ชั้นวางของหนูเลยนะ โอ้โห นี่หน้าร้าน ของหนูเองเลยนี่เป็นเจ้าของกิจการแล้วเหรอคะ
เอาแคแมร์ไว้ของแคแมร์
เออนี่ขนมเอามาจัดเรียงเลย
เอาวันนี้ไว้ เอาแคร์แบร์ไว้ข้างบน
อันน่ะ โอเคแล้วแต่เลยค่ะจัดเลี้ยงไง หนูต้องเวลาจัดเลี้ยงต้องคิดว่าหยิบง่ายคนเห็นง่ายด้วยเนาะ นี่ขนของมาจัดเลี้ยงอีกแล้วนะครับ โอ้โห อ่ะเลี้ยงเลย
อันนี้ที่แกะ
นี่เลี้ยงเลยเลยค่ะ
ไว้ตรง
ชั้นขนมนี่วางไว้อย่างนี้เลยไง โอเค เรียงสวยๆอันนั้นไว้ข้างล่างก็ได้ค่ะ เออช่องนั้นแหละอ่ะได้ตอนแล้วแต่เลยค่ะ มันกลับหัวไงอันเนี้ยกลับหัวไม่ดี
เอาวันนี้ไว้ข้างล่าง
ไว้ข้างล่างนี้นะโอเคอ่ะ โอเคอ่ะ ต้องโชว์เวลาเรียงอ่ะ ป๋าสอนให้ต้องโชว์ต้องโชว์เออ
ลืม
ถ้ามันเต็มแล้วก็โอเค โชว์สิคะโชว์ออกมา เรียงรอเลย อย่ากลับหัวอย่ากลับหัวดูดีๆกลับหัวเปล่ากลับหัว โอเค อ่ะเรียบร้อย นี่นะคะหน้าร้านของน้องปินปิน นี่นะคะลูกค้าภายนอกคนแรกเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้โห ขอบคุณค่ะนี่เก็บตังค์อ้าวใส่เลย
ใส่ตังเลยขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
บอกว่ามัน
โอเคนี่ก็คือร้านขายขนมของน้องปินปินนะคะมีทั้งขนมและของเล่นนะคะจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วยังไงพี่ๆก็อย่าลืมมาอุดหนุนขนมที่ร้านปินปินนะคะ ราคาไม่แพงนะคะโอเคค่ะแล้วก็ขอให้ปินปินขายดิบขายดีนะคะ เยี่ยมมากขายของช่วงปิดเทอมนะ โอเคค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องปริญ TV ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Skip to my loo, my darling. Loo, loo, skip to my loo. Loo, loo, skip to my loo. Loo, loo, skip to my loo. Skip to my loo, my darling.